สวัสดีครับวันนี้ตาตุ๋ยและทีมงาน ได้มาที่ วัด อำเภอโขงเจียมนะครับ เจียม มากราบ นมัสการ พ่อครูบา เราก็ไปดูนะครับว่า โดยการนำของท่าน นายก เรืองศักดิ์นะครับ
คนเดียวแค่นั้นเลย เนี่ยครับสวยพอดีเลย ได้อยู่ครับ
เอาละครั้งเอาละครั้ง
เชิญเข้ากล้องครับผม
ไอ้น้องเขาถ่ายน้องเขาถ่าย คุณสันเพชรคุณมาถ่าย
ถือไว้เลย อ่ะ มันเป็น วิดีโอ YouTube ตั้งไว้
คนอย่างเดียวอย่าไปเที่ยวเต้ตรงโต๊ะเต็ง ทำอะไรก็บอกให้ยกไม้ยกมือก็ว่าไปกว่ายกโป้เอายกโป้เอายกโป้
ไม่มีมาทั่วเลยนะ
วัดอะไรเขาเรียกวัดอะไร
อะไร
คูหาสวรรค์
แล้วต้องดูมีวิวแม่น้ำโขงนะมัน ร้ายมากฉันจะไปดูลากไม้
วันนี้ท่านนายก เรืองศักดิ์
เดี๋ยว
พาออกทริป
ไปกินข้าวแล้วครับไปนั่ง
วัดคูหาสวรรค์ครับ วัดคูหาสวรรค์นะครับ อำเภอโขงเจียม โขงเจียม
อยู่ข้างล่างนะครับ
เราก็มาเจอฤาษีด้วยครับฤาษี ที่วัดโขงเจียม
สีปูนมูลสีขามเลย
ไปเรื่อยๆวัดสวยมากครับ ท่านผู้ชม โอ้โห เป็นรากไม้ที่สวยมากครับ จัดเป็นวิว เป็นทิวเป็นทัศน์